นี่เดี๋ยวมีเรื่องดีๆมาบอกให้ฟัง คือถ้าไม่ดีเนี่ยจะไม่บอกให้ฟังเลยนะ คือ อย่างนี้พูดถึงไลโอเนี่ยนะ คือจะบอกเลยว่ามันอยู่มา สิบแปด ปีแล้วนะครับ แล้วก็สารสกัดทุกๆอย่างที่อยู่ในไลโอเนี่ยสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่ทางผมเองเนี่ยกับทางเภสัชกรเนี่ยร่วมกันคิดขึ้นมานะครับ ในนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็น hair tonic โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ผมนำเสนอจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ สิบแปด ปีก่อนเนี่ยไลโอก็จะมีแชมพูสระผมนะครับ แล้วก็มีครีมนวด แต่เขาไม่มีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเองกับทางเภสัชกรเนี่ยนะครับ มาร่วมกันในการคิดค้นขึ้นมา ซึ่งในนี้เนี่ยประกอบไปด้วย วัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยแปดตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือจะมีเป็นว่านหางจระเข้นะครับ มีอัญชันรากโสมมัลเบอรี่ วิตามิน บี วิตามิน อี มี ที ทรี และพระเอกของเขาเลยนะคืออานาแกน หลายคนถามว่าเอ๊ะอานาแกนทำไมถึงเป็นพระเอก ต้องบอกแบบนี้ว่าอานาแกนมันคือเอ่อเจ้าถั่วลันเตานะฮะ หลายคนเอ๊ะเอาถั่วลันเตาเนี่ยมาบดบดบดแล้วทำเหรอไม่ใช่นะ มันคือต้นอ่อนถั่วลันเตา นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะมันมันมันต้องเป็นต้นอ่อนเพราะว่าในของต้นอ่อนของถั่วลันเตาเนี่ยมันจะมี growth hormone อยู่ นะครับ มันจำเป็นที่ต้องเอามาใช้ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย hair tonic มันโบราณไปแล้ว แต่ผมบอกเลยว่า hair tonic เนี่ยแหละคือสุดยอดของนวัตกรรมในการที่จะช่วยเหลือบำรุงรักษารากผม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเอ่อก็อยากจะบอกว่าคุณควรจะต้องใช้สามตัวเนี่ยให้มันร่วมกัน คือหนึ่งนะฮะทำความสะอาดเส้นผมด้วยแชมพูมันจะเอียดเอียดเอียดเลยนะฮะแชมพูเนี่ยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับ พอเราเส้นผมไม่ร่วงแล้วเนี่ยแน่นอนเราต้องทำยังไง ก็คือต้องทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมันแข็งแรงถูกไหมฮะแข็งแรงด้วยวิธีไหน แข็งแรงด้วยวิธีที่ใช้ครีมนวดนะฮะบำรุงมันเข้าไปทั้งหนังศีรษะทั้งเส้นผมนะครับ สุดท้ายแล้วปิดกล่องด้วย hair tonic ของไลโอตัวนี้คือเป็นขั้นตอนที่สามคือทำให้ผมเนี่ยขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ได้ฉีดตัวนี้แล้วผมไม่ร่วงนะ ฉีดตัวนี้เพื่อให้ผมเนี่ยขึ้นมามีมีประสิทธิภาพ แต่ว่าแชมพูลดการหลุดร่วงของเส้นผม สามตัวนี้มันทำงานต่างกัน เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าคุณต้องซื้อเป็นเซตแล้วก็ใช้เป็นเซตมันถึงจะได้ประสิทธิผลและประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะ คือก็ต้องบอกงี้นะว่าแชมพูแล้วก็ครีมนวดของไลโอเนี่ยเขามีมา สิบแปด ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนหลายคนอาจจะคงไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะขายเฉพาะในร้านขายยา แต่วันนี้มันมีตัวใหม่อย่างที่บอกไปก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือไลโอ hair tonic นะครับก็อยากจะฝากทั้งสามตัวนี้เอาไว้ติดบ้านของคุณนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะแชมพูสระผมเนี่ยคุณสระได้ทั้งเช้าและเย็นเลย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี ไม่ได้มีไม่ได้มีสารเคมีอะไรที่มาเจือปนเลยนะเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าผมของคุณเนี่ยจะ ไม่หลุดร่วงนะฮะอาจจะหลุดร่วงก็หลุดร่วงน้อยมากอ่ะคือ คนที่หลุดร่วงเยอะๆคุณจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็บำรุงด้วยครีมนวดแล้วก็ทำให้ผมขึ้นมาอย่างประสิทธิภาพด้วย Lyo Hair Tonic เนี่ยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะอยากให้มีสามตัวนี้อยู่ที่บ้านติดบ้านเอาไว้นะครับ